สวัสดีครับพี่กับผม The Baby Game วันนี้เราก็จะมาต่อ map อะไรวะ map เขาเรียก map อะไร map map เนี้ย map อะไร map อะไรนะ เออเออไม่รู้ map ลับแลใช่เหรอมันไม่ใช่โอเคก็ช่างมันเถอะนะ เราเราก็จะมาเล่นต่อ ครั้งสอง ไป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 หาไปหา ไปหาไปหาคุณใจ ใช่เหรอแล้วไม่บอกอ่ะ จะหยิบให้ <laughs> อันนี้ได้ละได้ละ มันโคตรเนียนเลยดูดิ เร็วเร็วเร็วส่องไฟให้หน่อย อาจารย์แดงดีดกีตาร์เจ้าเก่าโอ้โหย เอ้าจบแล้วเหรอ โอเคเราต้องตามทางไปแล้วสิ ลองไปเล่นดูได้นะคนดู รอบๆเป็นป่าหมดเลย ไม่นำอ่ะไม่นำอ่ะ ไออัดนำไหมไออัดไม่กลัวผีไม่ใช่เหรอ กูบอกตอนไหน เออได้กูนำเองกูไม่กลัวแล้ว โอ้ยมืด อะไรเนี่ย ไอ คืออะไรจบบอ อะไรนะเอาดีๆมันจบยัง ผีไล่เหรอ ไหน โอ้ยโอ้ยตาอะไรวะ ผีตาแดงโอ้ยหลายตัวเลยไอ้บ้า โอ้ยเต็มเลย น่าจะเป็นเพื่อนในอัดนะ นี่มันไล่เลย เราเดินไปคือเจออ่ะดูดิ พระเจ้า ตามเพื่อนตามเพื่อนเพื่อนเดินไป เออเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยคลิปหน้ามีแน่นอนนะคนดูคลิปคลิปอะไรนะ แมปแมปแนวที่พี่คัชชาเล่น โอ๊ย เสียงว่า เกิดอะไรขึ้น เออ ไอ ซีไม่ใช่ไม่ใช่ฟรี จบแล้วเหรอ เอาจบแล้วเหรอ โอ้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะอะ ก็ไปละเด้อ